ดีค่ะ
ครั บ
วันนี้เมกะจะมาทำอ่า ดี ไอ วาย กัมมี่ ไมกัมมี่นะคะ เป็นเจลลี่เจลาตินเนาะ เอ่อ เดี๋ยววันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่เมย์ในกล่องนี้
มีไม่
อันนี้ก็จะเป็นผงนะคะ
โอ
นี่เป็นผ้งเจลาตินค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นท็อปปิ้งนะ นี่จะมีท็อปปิ้ง แล้วก็อันนี้เป็น อ่า เป็นอะไรนะ
เป็น
เป็น template ใช่ไหม
ใช่แม่คะ
เป็น template ที่ว่าใส่วุ้นครับผม
แม่คะ แม่เถาแม่ทายว่าอันไหนเป็นอะไรอ่ะแม่ทายให้ทายว่าอันไหนเป็นอะไร
มี มีกุ้ง
ไหน
มีกุ้ง มีกุ้ง
อ่ะแล้วก็
มีปลาหมึก มีปลาโลมา มีแมวน้ำ อันนี้เหมือนปลาฉลามเลย อันนี้เหมือนปลาปลากระเป้าเลย
อันนี้ปลาปลาโลมา
อ๋อ โอเค อ่า วันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ
ตั ดต้องตัด
เราต้องตัดก่อน อ่า เดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้ก่อนนะคะ ใช่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ
ในแบบนี้
แล้วก็มา อ่ะ เอาสีนี้ก่อนเนาะ
เอา
โอเค
เอาสีแดงก่อน
สีไหนอ่ะ สีแดง สีแดงก่อน
ได้เลย
สีแดงก่อนนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้ก็จะตักน้ำใส่ค่ะ ตักน้ำใส่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ เราจะตักสามครั้งหนึ่ง
หนูขอตัก
อ่านจับถุงไว้ สอง
สาม
อ่า โอเค แล้วก็คน
คน
อ่ะพี่เมย์คน
คนคน
อ่ะ คนค่ะ
เป็นสีแดง
เป็นสีแดง พี่เมย์มองไว้ว่าพี่เมย์จะใส่ตัวไหนก่อนคะ อ่ะ ใส่ของนี้
เออแม่คะตามรูปเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวหนูขอเอา
ให้พี่เมย์หยอด เดี๋ยวแม่คนให้ อ่ะ แล้วพี่เมย์หยอด อ้าว
อันเดี๋ยว
ต่อไป ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ
โอเคอันนี้ทิ้งไว้ก่อนเนาะ
หยอดได้เลยค่ะ จะใส่ตรงไหนคะ พี่เมย์หยอดได้เลย แล้วเราก็จะเอาวุ้นมาหยอดในนี่นะคะ ในช่องๆตามรูปนะ
อุ้ยอ่าพอให้สีมันเป็นเท่ากับ
แบบนี้ หนึ่ง
อันนี้ไง
สอง สาม
เค อันนี้มันเลย
อ่า พี่เมย์ได้สีเหลืองแล้วใช่ไหมคะ พี่เมย์เอาสีเหลืองมาหยอดเลยค่ะ
นี่
คนสีเหลืองให้เข้ากัน แล้วก็สีเหลืองมาหยอดเลย
เข้ากันยัง
ไหนดูสิคะ อ่า คนให้เข้ากัน โอเค คนเข้ากันยัง
เข้ายัง
อ่า อ่ะ พี่เมย์หยอดค่ะ สีเหลือง
ผสมสีได้ปะ
อ่า อันนี้เอาเป็นสีเหลือง สีเหลืองเป็นม้าน้ำมีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมอ่ะผสมอันนี้ก่อน
นะคะ
อ่า เทให้เต็มเลยค่ะ พี่เมย์เทให้เต็มเลย
โอเคเราเดี๋ยวให้มันกระจาย
อ่ะโอเค ดีมากค่ะ เราไปใส่ในปลาปลากระเป้าอีกครึ่งหนึ่ง ปลาปลากระเป้าอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ พอค่ะ อ่า อันนี้นะคะอ่ะ
เงินเดี๋ยววางไว้ก่อน
<laughs> อันนี้สีฟ้า อ่ะ เทของอันนี้เลย ตัวนี้เลย เทปลาโลมาเลยค่ะ
เอ๊แล้วก็เดี๋ยวไปปลาปลากระเป้าเนาะ
ค่ะ
ปลาโลมาจะเป็นสีอะไรได้
ก็ต้องเป็นสีฟ้าสิคะ
ไม่มีถ้าใครเอาปลาโลมาสี ส้มนี่คือ
ปลาโลมาสีส้มได้ไหมคะ
<laughs> เออผสม
ปลาโลมาสีฟ้าสีส้มได้ไหม
อ่ะผสม
มีกุ้ง กุ้งต้องเป็นสีนี้ค่ะ
ให้หางหาง กระเป้า
อันนี้ อันนี้สีนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวสีแดงลงมานะ เอ้ย แล้วสีฟ้าลงมาหน่อยนะคะ หมดยัง
ยังไม่หมดเลยเหลือ
อ่า
นิดหน่อย
สีฟ้าลงมาเลยค่ะ นี่เอาสีเหลืองก่อน สีฟ้าลงให้เต็มเลยค่ะ
อ่าโอเค
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะเทครบทุกบล็อกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าตู้เย็นกันก่อนนะ
ใช่
เย
โอเค
้
นี่
เราเอาไปเข้าตู้เย็นกันมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่นี่
นี่เห็นไหมแข็งแล้ว สิบ นาทีนะคะ
เห็น ปลาปลากระเป้านี่มันจะนูนๆหน่อยสงใส่ใส่เยอะไปหน่อย
<laughs> โอเค อ่า
นูนๆส่วนปลาโลมานี่ก็ไม่ครบ
อ่า แล้วพี่เมย์ก็คว่ำ คว่ำแล้วก็เอาตัวออกมา ทำยังไง อ่า นี่ คว่ำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็บีบเอาตัวออกมานะคะ บีบเอาตัวเจลลี่ออกมานะคะ นี่เลย อ่า ดึงออกมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจลลี่พี่เมย์จะเป็นยังไง นี่ เสร็จแล้ว นี่ดูปลาโลมา จึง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครับ เราเรียงก่อนแล้วก็เดี๋ยวพลิกให้เพื่อนๆดู
อ่ะ
เรียง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ ที่เราก็จะมาใส่ท็อปปิ้งกันค่ะ
วิ่งแล้วก็มามามาอ่ะอ่ะ
อ่าถือค่ะ
อ่ะอ่ะ
ท็อปปิ้งค่ะ ถือค่ะ อันนี้เราก็จะมาใส่ท็อปปิ้งแต่งตากันก่อนนะคะ
เฮ้ยใส่ตาเหรอ
อ่า
แป๊บนึงเสร็จแล้ว
อ่า เทท็อปปิ้งเลยค่ะ
อืม ท็อปปิ้งเป็นสีอะไรเนาะ
สีอะไรนะคะ
สีอะไรเนาะทะเล นี่
ว้าว สีฟ้า อ่า เทใส่เลยค่ะ
หนูรู้เพราะว่าหนูเห็นแล้ว <laughs> อุ้ย
อ่า เทใส่เลยค่ะท็อปปิ้ง
กระจายกระจาย
นี่ เสร็จแล้ว สัตว์ทะเลของเรา อ่า พี่เมย์จัดการเลยครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
นุ่มมาก
นุ่มมาก แล้วมันมีกรุบกรุบไหม
มีความเป็นเจลลี่
อ๋อ
เจลลี่มาก
มีความเป็นเจลลี่มาก
อืมมันเป็นเจลลี่อ่ะมันเป็นเหมือนเหนียวเหนียวอ่ะ
ครับ โดยรวมคืออร่อยใช่ไหมครับ โดยรวมคือ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ อือหือ อือหือ กินปลาปลากระเป้าไปแล้วนะคะ หนึ่งตัว
เฮ้ยเหลือตา เหลือตา
อือหือ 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 ฟิน อือ ว้าว เดี๋ยววันนี้เมกะขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ